ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
บางปู
บางปูเพื่อจะมาดูนกใช่ไหม
ใช่ อาหารนก
อ่า นี่เมื่อกี้พ่อเห็นนะพี่เอิงมันมีเขาเรียกอะไรนะมีนกนางนวลเต็มเลยค่ะลูกที่นี่ นี่กำลังเดินไปแล้วใช่ไหมนู่นค่ะพี่เอิงพี่เอิงเห็นนกไหมนู่นพ่อชี้ดูนู่น
ดำนะ
เออพ่อซูมให้ดูนะนู่นเห็นไหมเต็มเลย
นั่นน่ะเต็มเลยเอ้ยกำลังบินเดี๋ยวเราไปตรงนู้นมันจะบิน
โอ้ยเขาก็จะมีเกาะอยู่ตรงนั้นนะ
อันนี้เขาทำไม้เป็นรูปหัวใจปะ
ใช่เหรอน่าจะใช่นะเลย เออคล้ายๆอยากลองให้อาหารนะพี่เอิงให้อาหารไหม
แค่ตรงไหนไม่รู้ที่ซื้อ
เออนู่นฝั่งนู้นป้าไปเดี๋ยวไปซื้ออาหารลองให้อาหารกันดูปะนี่
นี่แคบหมู
แค่หมูได้มาแล้ว
ให้อะไร
ให้
ให้นก
เห็นนก
ห้ามกินนะ
ห้ามกินนะลูกนะ
เพราะว่ามันเสียนะคะเด็กๆ
พอมันเสียแล้วนะเด็กๆนะคะ
ใช่ ใช่ถูกต้องพูดถูกต้องแล้ว
เพื่อน
แบบตัว
นกมาเอาแล้วนกพี่เอิงเรียกนกหน่อยแล้ว
นกไป
มาสิไม่ไปไหนล่ะ
ลูก
มาให้ปลาดีกว่า
เพราะอะไรเพราะอะไรลูก
ทำไมอ่ะ
นกไม่กิน
ไม่เห็นมีมากินสักตัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรารู้มันให้ปลาได้เหรอเพราะว่ามันมันมากเลยนะลูกพี่เอิง
เนี่ยเขาก็โฉบลงไปกินข้างล่างอยู่นะ
เหรอเดี๋ยวเราลองก่อนแป๊บนึงเรารอก่อนมันก็บินบินนะแต่มันก็ยังไม่มาหาเราไงเดี๋ยวเพื่อ
เอ้าเหมือนเขาโฉบลงไปกินข้างล่างอ่ะ
เหรอมานี่มานี่มานี่เร็วเร็วมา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 
เขากลัวคนหรือเปล่า
มาลงมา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 นิดนึงลูกมานิดนึง
ที่มือเหรอลูก ไอ้นกมากินที่มือ
เอามากินที่มือเหรอแต่ก็ใกล้แล้วนะลูกแต่ก็ยังเขายังไม่มา
ไม่ต้อง
นิดนึงอะลูกต้องรอ
ว่า
ใครจะกินมา
ใคร ขอกินได้ไหมขอกินนะครับ
ไม่ใช่
เอาเหรอ เอาเหรอเสียแล้วลูกถูกต้อง
เสียแล้ว
โอ้เต็มเลยแต่ว่า ไม่มากินที่มือนะครับกินแค่รอให้หล่นที่พื้น เป็นไงบ้างคะบางปู
เป็นไง
ไม่มีใครกินเลยค่ะ
<laughs> นกไม่มีนกสิลูก
ไม่มีนกกินสัก
มีเขาแต่ว่าเขาไม่กินที่มือนะเขาจะกินกับพื้นนกเขาน่าจะกลัวคนอยู่ แต่เขาก็เริ่มมาใกล้ๆคนแล้วนะ ใช่ไหมลูก
น่าจะกลัวคนใช่ไหมคะแล้วต้องเอาโยนลงไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็มาฉกกินที่ไหนมันหนีหนาวมาบ้านเราบ้านเราหนาว มันหนาวมากมันอยู่ไม่ได้มันก็เลยมาบ้านเราหรือเปล่า ใช่ไหมเมื่อกี้แม่พูดผิดใช่ไหมคะ
ใช่ หนีหนาวมาลูก
เขาบอกว่า
ห้ามอะไรห้ามอะไรห้ามอะไรไหน
นวลโดยเด็ดขาดห้ามให้อาหารบนพื้นถนน
อืม
ก็เดี๋ยวนกมากินข้างบนนี้ไง นี่ไงถนน
นี่ขนาดไม่ให้นะเนี่ย
อ่ะพี่เอ๋ย บอกเพื่อนบอกเพื่อนมาเที่ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ที่ไหน บางปู
โจ๊ะตึงโจ๊ะตึงตึงตึงโป๊ะ